เอ้ยน้องจะตก ตกไหมตกไหม มันจะตกไหมครับ
เอ้ยอยากกันพี่ เดี๋ยว
มันจะชนกันแล้วนะ มันจะปันนะ ระวังมันพันกันนะ ใช่ไหม
ใช่
เออ เล่นดีๆ
เอ้ย แม่
ของพี่จะตกแล้วเหรอ ของพี่จะตกอีกเยอะไหมครับครับ เออ อ้าวอ้าว <laughs> อ้าวคนเล่นว่าวหิวน้ำ ตกแล้ว